Mennäänkö tuosta liukuun?
Sitten märkä. <laughs> Ei ole vaatepaita. <laughs> Voi voi, miksi ei kävellä tuo? Miksi ei kävellä tuo? Why we don't walk there? โอ้แม่ใหญ่นี่มั่นใจแท้ใส่สันบ่หนาวบ่ใหญ่ ท้องฟ้าสีฟ้างามเนาะ เบิ่งพื้น มองทางยางว่ามีหิมะ ให้เบิ่งตึกทาง แม่นหยังน้อนี่ โบสถ์บ่วะ บ่มีหยังสิพากดอกพี่น้อง คนย่างตามหลัง คือบ้านการ์ตูนแท้ว่าอันนี้ รอเวลาขึ้นเรือพี่น้องก็ถ่ายนู่นนี่นั่นให้เบิ่งอะล่ะ เดี๋ยว ปัน งามดีว่ะ Mikä on kirkko niinkö?
Häh?
Tämä mikä?
Katedraali. Mä voin näyttää sulle.
Mikä tarkoittaa? Mikä sisään?
En minä, onko tämä joku
Historia?
Niin, historia. Ei.
I think so.
Uskonto sama puhtaa joku.
อ่า Joo, joo, joo. ก็เหมือนกับวัดบ้านเฮานั่นแหละเพิ่นว่าเด้ โอ้ย งามแท้ พาเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง น้ำแข็งมีเป็นหย่อมๆ หิมะ หิมะเป็นหย่อมๆ โอ้ย ท้องฟ้าสีฟ้างามแท้วะ Beautiful sky, you see?
Joo, tulee aurinko.
Joo. Hyvä. <laughs> โอ้ย ihana งามแท้ ปานโลกการ์ตูน ไป เข้าไปเบิ่งข้างในกันเฮา เสียเงินบ่วะ จักเด้อ โอ้ย งามเนาะพี่น้อง งามคักเนาะ คัก คักปานวังในหลวงนี่เนาะ แฮ่งย่างมาใกล้แฮ่งงามคัก สูงใหญ่ว่าซั่น แนมเห็นไกลๆ พุ้นเด้ตึกนี่แหม ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ เข้าไปเบิ่งดู เข้าได้บ่ Saanko mennä sisään? Kokeile. Lock. Ei voi. Niinkö? Mennään katsoa tuo. Joo. Joo, tosi ihana. Oi, että kaunista. งามคักพี่น้อง งามขนาดเลย ถ่ายเอาก่อน ว่าย่างผ่านหน้ากล้องคือหล่อแท้ หำน้อย <laughs> Can go or not, baby? ไต่ตัว ต้องไปขึ้นอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้สิถ่ายยาวแน่เด้อจักหน่อย คลิป Mitä? En halua, tämä on hyvä. Sama paita koko ajan. สามีถามบอกว่าให้ฉันถ่ายรูปให้บ่ บ่ หลายแล้ว โอ้ย พี่น้องงามขนาดเลยว่ะ พุ้นนะ คลิปนี้ข้อยสิถ่ายให้ยาวจักหน่อย เพราะว่า YouTube มันลงยาวได้เต็มที่ 15 นาที ข้อยว่านะ แต่ว่าข้อยบ่ทันเคยโหลดถึง 15 นาทีจักเทื่อนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน <coughs> เย็นมือ อากาศเย็นมื้อนี้ Mikä kieli puhuu? Kysyhän töitä. โอ้ย งามงาม เบิ่งผู้บ่าวเฮ็ดงานพี่น้อง สวยสวย ถ่ายแต่ตึกนี่แหละ ข่อยถ่ายเบิดไปหลายรูปแล้ว เดี๋ยวจะไปเลือกเอานะ ถ่ายหลายๆ รูปเลือกเอา รูปใดขี้ร้ายก็ลบถิ่ม เข้าข้างในบ่ได้ คือบ่เปิดให้เฮาเข้าข้างในบ่เนาะ ย่างเล่น ย่างเบิ่งรอบๆ เอาพี่น้อง ตึกเขียวๆ นั่นมันโบสถ์อีหยังอีกล่ะ โบสถ์ของคนฟินละมั้ง เบิ่งทรงข่อยว่านะ งามเนาะ เห็นบ่ ทางพุ้นเป็นแม่น้ำ คนบ้านนี้ คันเฮาถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูป ถ่ายหยังนี่ บางคนเห็นเฮาถ่ายรูปจั่งซี้ล่ะ คันถ่ายติดเขานี่ เขาให้ลบทันทีเลยเด้พี่น้อง แต่คันถ่ายเผินๆ ได้อยู่ พอเห็นคนย่างมา ข่อยถ่ายวิดีโอจั่งซี้นะพี่น้อง พอเห็นคนย่างมา ข่อยก็ต้องเลี่ยงกล้องออก เพราะว่ามันหลายคนส่วนมากเขาสิบ่มักออกกล้องอะนะ บ่ว่าแต่ผู้ใดดอก ผัวข่อยคือกัน คันคนไทยเฮานี่แล่นใส่กล้องดีๆ เนาะ ข่อยนี่แหละ ข่อยนี่แหละคนหนึ่ง <laughs> ข่อยมักถ่ายรูปพี่น้อง งามบ่พุ้นนะ เป้อ ขาวๆ นั่นเป็นแม่น้ำ หม่องจอดเรือ แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง มาเบิ่งทางนี้สิได้เห็นชัดๆ งามคัก เห็นบ่ ซูมให้เบิ่งจักหน่อย สวยเนาะ พู้นน่ะ ตึกแหม จักอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยัง ผัวข่อยก็บ่รู้ข้างในเป็นอีหยัง พู้นน่ะเรือ เห็นบ่ เรือ นี่เรือ เรือสีฟ้าๆ นี่ แต่ว่าข่อยบ่ได้ขึ้นคันนี้ ข่อยขึ้นคันสีแดงขาว ใหญ่คักเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย แฮงขึ้นมาอยู่หม่องสูงแฮงหนาวพี่น้อง ลมพัดวอยๆ อยู่ Onko siellä tuo mitä sana? Kirkko.
Hyi saa.
Vihreä kirkko. Joo, pitää varovasti. ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าลงเรือเด้อพี่น้อง ข่อยสิถ่ายมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง เอาผู้บ่าวเนาะ หลายๆ เลย <laughs> เอามาให้อันผู้สาวเฮาตื่นเต้นกันเล่นๆ <laughs> พุ้นเด้ ไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ